ออกจากชีวิตในกาลาทำสิ่งที่ท้าทายได้เรียนได้ลองได้รู้นอกกล่อง เรียนรู้จากของจริงทำจริงจนช่ำชอกคันลองศิลป์เด่นเป็นงานชาญวิชา อยากออกจากชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล่องร่ำเรียนไม่ใช่เพียงเพื่อท่องจำ
พี่ที่เข้ามาแล้วก็เข้าไปเลยนะคะ เข้าไปข้างในเลยค่ะ ทดสอบค่ะ ว้าว วันนี้ทุกคนหล่อมาก
ต่อไปเป็นเป็นพิธีเปิดงานนะครับ ขอกราบนิมนต์ท่านสิกขมาศกล้ากำฝันเปิดงานครับผม
กราบนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์ ท่านสมณะทุกรูปท่านสิกขมาศ เจริญธรรมนะคะ คณะครุญาติผู้ใหญ่แล้วก็นักเรียนสมาธิขาราชธานีและผู้สถานอื่นๆค่ะ ก็มาถึงวันนี้แล้วนะคะ วันที่มสามมหกถึงรอบ รอบของการจบอีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะเกิดอีกรอบหนึ่ง นะเธอจบตรงนี้เธอก็ต้องเกิดรอบ ต่อไปตรงอื่นหรือว่าตรงนี้ต่อไปก็แล้วแต่แต่ละคนจะพิจารณาเนาะ โรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก ไม่ได้มองเธอแค่เป็นลูกศิษย์เนาะ เป็นทั้งลูกหลานเป็นทั้งลูกศิษย์เป็นทั้งญาติสนิท แล้วก็เป็นทั้งญาติธรรม ฉะนั้นเธอจึงต้องได้รับบทบาทของ หลายๆอย่างไม่ใช่รับบทบาทแค่เป็นนักเรียนอย่างเดียว เป็นลูกหลานด้วยต้องใช้ต้องว่าต้องดุต้องช่วยกัน สร้างสรรค์สิ่งที่ดีงาม ต้องเข้าใจเรื่องดีๆเมื่อเธอทำผิดเธอก็เหมือนลูกหลาน ต้องทำโทษ ต้องเอาเรื่องเอาราว ต้องตามว่าตามดุตามทำโทษทุกอย่างนะ นี่คือความเป็นญาติที่เกิดมาเจอกัน แม้จะหกปีสามปีเราก็ได้เจอกันแล้ว ต่อจากนี้ชีวิตเธอจะเป็นอย่างไรจะไปอยู่ตรงไหน ก็ขอให้เธออย่าลืมนะ อย่าลืมว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเธอได้เจอแบบฝึกหัด จากญาติผู้ใหญ่ จากเพื่อนนี่งานนี้ รุ่นน้องจัดให้เธอล้วนๆเนี่ยนะรุ่นน้องตั้งแต่ม สี่ลงไปถึงม หนึ่งเนี่ยจัดให้พี่ล้วนๆเลยสิ่งมากก็ดูแต่ละปีนะ ก็มีการจัดอย่างเหมาะสม ไม่หวือหวาเกินไปมีสาระแต่ก็สนุกมีมุมแปลกมุมเฮเล็กๆนะ ก็ฉลาดนะตอนต้นดูไม่เห็นมีอะไรเลยมีแค่กระดานกับกระดาษเอ๊ะเย็นมันจะมีอะไรพอโผล่มาดูตอนบ่ายอีกทีโอ้โหมีราชรถสามคันนะ เข็นกันมานะถ้าใครเห็นตอนเด็กๆเข็นกันมาก็ตื่นเต้นดีเหมือนกันนะ คือภาพเหล่านี้เป็นภาพของความเป็นพี่เป็นน้อง เป็นญาติเป็นลูกศิษย์เป็นอาจารย์ ที่บอกว่าเธออย่าลืมก็คือ นี่คือบ้าน นี่คือโรงเรียน นี่คือวัด วัดที่มีสมณะสิกขมาศที่รู้จักเธอนะ มีพ่อครูที่เป็นกำลังใจใหญ่เป็นพลัง ทุกคนเขาอยู่แสนไกลเขายังมาดูน้ำตกเธออย่าลืมน้ำตกที่เธอสร้างได้ยังไง ที่ราชธานีเปลี่ยนแปลงมาทุกวันนี้เป็นกำลัง ใจ กำลังแรงงาน ทนร้อนทนเหนื่อย ทนหิว ทุกอย่างมาด้วยกันนะเราทำมาด้วยกันนะ ราชธานีเปลี่ยนแปลงสวยงามจนคนอื่นทึ่งเนี่ยเพราะฝีมือพวกเธอทุกคนด้วยนะ เธอจากไปแล้วเธออย่าลืมสิ่งที่เธอทำไว้มาเยี่ยมมาดู เขามีวันศิษย์เก่าเธอก็มีวันศิษย์เก่าบ้างอย่าลืมอ่ะไม่ใช่ไปแล้วก็เลยหายไปเข้ากลีบเมฆไป มันนานเกินไปนะ คนเราเนี่ยมันอยู่ที่จัดสรรเวลามันอยู่ที่ความเข้าใจว่าชีวิตนี้จะเอาอะไร วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่ท่านฉันทโสจากไปเนี่ย ชีวิตคนเราไม่แน่หรอก เธออย่าคิดว่ามันจะมีแต่รุ่งเรืองได้เรียนได้ทำงานได้ไปนู่นไปนี่ฝันไปเรื่อยๆ มันอาจจะเจอเรื่องลำบากกว่าที่เราเคยคาดคิดก็ได้ ถ้าเราไม่ทำใจไว้เราไม่ฝึกใจไว้เวลาเราต้องไปลำบากกว่าเรื่องที่เราคาดคิดเนี่ย เราจะทำใจลำบากเราจะต่อสู้ไม่เป็น ฉะนั้นโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยนะ วัดบ้านโรงเรียนแห่งเนี้ย ได้ให้โจทย์กับเธอไว้หลายอย่าง ตั้งแต่เรื่องของความลำบาก เรื่องความเข้าใจ อะไรถูกอะไรผิดอะไรบาปอะไรบุญ สอนเธอแล้วก็พาเธอทำด้วย เสียสละเป็นยังไงเหน็ดเหนื่อยเป็นยังไงให้เขาเป็นยังไง พ่อครูเกิดมาเพื่อให้ ให้ให้เราเนี่ยมีจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์สะอาดจะได้ไม่ทุกข์ต่อไป พวกเราก็ให้ ให้แรงงานให้วัตถุให้สิ่งที่มีฉะนั้น ถ้าเธอจะไปอยู่ที่ไหนขอให้เป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับ ถ้าอยากอยู่กับคนอย่างมีความสุขจงเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับ ถ้าอยากอยู่กับโลกนี้อย่างมีจิตใจที่สบาย อิสระเธอต้องมีศีลไปด้วย อย่างต่ำต้องมีศีลห้า ถ้าเธอไม่มีศีลห้าปัญหาจะรอเธออีกมากมายนัก ฝากไว้นะ ฝากศีลห้าไว้ในชีวิตประจำวันของพวกเธอใครที่จะอยู่ต่อแน่นอนต้องมีศีลห้าใครที่จะไปถ้าไม่มีศีลห้าเนี่ยอันตรายหลายๆอย่าง มันจะมาอยู่ล้อมรอบตัวเธอแม้แต่คนที่มาหาเธอ คนที่ไม่มีศีลมาหาเธออันตรายจะมาเยอะแต่ถ้าเธอเป็นคนมีศีลคนมาหาเธอจะเกรงใจ จะระวังตัว จะทำอะไรมันมีรังสี รังสีแห่งความดีงามรังสีแห่งความซื่อตรงรังสีแห่งความบริสุทธิ์ใจเนี่ยมันจะปกป้องคุ้มครองพวกเธอไปเหมือนมีพลังอะไรเล็กๆๆๆๆไม่น่ารอดก็รอดไม่น่ารุ่งก็รุ่งเด็กคนนี้ไม่น่าไปได้ถึงขนาดนี้ก็ได้ไป อยู่ที่เธอนะ ถ้าเธอนำศีลติดตัวไป มันก็เหมือนมีเกราะมีรังสีแห่งความดีงาม ล้อมรอบชีวิตเธอไปมีแต่เส้นทางที่ปลอดภัยอันไหนที่ยังไม่เหมาะสมเธอจะไปไม่ได้ ไปไม่ได้ทำยังไงก็ไปไม่ได้ แต่ถ้าเธอไม่มีศีลมันจะทะลุไปสิ่งที่ไม่ควรทะลุ บาปเวรที่เคยทำไว้แต่ปางก่อนก็จะวิ่งตามมา สิกขามานะไม่รู้จะฝากอะไรหรอก เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะคุ้มครองใครได้หรอก มันต้องเป็นกรรมของตัวเองแล้วก็ศีลของตัวเองแต่เธอก็อาจจะไม่ค่อยอยากได้ สิ่งที่มีค่าที่สุดเธอไม่อยากได้ เธอก็จะอันตรายนะนี่คือคำฝากคือพรเอาศีลไปด้วยเอาศีลห้าไปด้วย เอาตัวให้ไปด้วยไปไหนจงให้ให้อย่างอ่อนน้อมให้กับอ่อนน้อมถ้ามีให้กับอ่อนน้อมแล้วก็มีศีลห้านะถ้าเธอไม่เจริญรุ่งเรืองชีวิตเธอไม่ดีขึ้นนะกลับมาต่อว่าได้เลยนะต่อว่าหลวงปู่ก็ได้ไม่ต้องต่อว่าสิกขามาศนะว่าสูงสุดเลยนะ มีศีลห้าเป็นผู้ให้แล้วมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ไปอยู่ที่ไหนไม่มีใครรักไม่ชีวิตไม่รอดชีวิตไม่รุ่งเรืองประสบแต่ปัญหาติดคุกติดตารางมาต่อว่ากันได้เลยนะ ว่าสิ่งนี้ไม่จริง แต่ถ้าเธอไปทำจริงๆนะ ไม่ต้องมาบอกก็ได้ นะแค่มาเยี่ยมมาตลาดอาริยะ มาช่วยปู่ย่าตายายที่แก่ลงทุกวันทุกวัน มาเป็นครั้งเป็นคราวนะ หรือว่าต่อไปใครจะมาปลูกบ้านอยู่ที่นี่พาครอบครัวมาก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องในอนาคตส่วนคนที่อยู่ต่อสิกมาศให้พร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เต็มอยู่แล้วนะฮะสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะฮะสุดท้ายเนี่ย ขอบคุณนักเรียนทุกคน ที่ร่วมกับหลวงปู่ร่วมกับท่านสมณะสิกขามาศและชาวบ้านราช เหน็ดเหนื่อยด้วยกัน ไม่มีอะไรเหน็ดเหนื่อยเท่าอยู่บ้านราชเลยนะในชีวิตตั้งแต่บวชมาเนี่ย เหน็ดเหนื่อยลำบากอยู่กันคนละซอกคนละมุมทำจนกว่าจะเป็นเมืองหลวงที่เห็นเนี่ยเหนื่อยมากนักเรียนทุกคนก็เหนื่อยมาก ต้องโกยกันมาออกมาจากที่นอนบางวันเนี่ยเพราะว่ามันเหนื่อยมาก เด็กบ้านราชบางทีไม่มีระเบียบไม่อะไรสิกขามาศก็ไม่ค่อยถือสาเพราะอะไรเพราะรู้ว่าพวกเธอเหนื่อยมากฝ่าจะขึ้นปุ๋ยได้แต่ละรถและแต่ละรถ ฝ่าจะเอาไม้ไผ่มาเป็นรถรถฝ่าจะขนเหล็กขนอะไร คือใครไม่อยู่ทีเขาก็ไม่รู้กับเราหรอกว่าเราเหนื่อยมากขนาดไหนแต่เราอยู่ด้วยกันเรารู้ว่าพวกเธอเหนื่อยมาก ขอบคุณที่พวกเธอยอมเหน็ดเหนื่อย ยอมสละชีวิตสามปีหกปีหรือว่าหลายๆใครจะอยู่ต่อหลายๆปีก็ดีใจมาก เหนื่อยด้วยกัน ลำบากมาด้วยกันฉะนั้นเมื่อยามมีทุกข์มีปัญหาก็จงมาหากันมาปรึกษากันขอบคุณอีกครั้งค่ะนมัสการท่านสมณะค่ะขอบคุณญาติผู้ใหญ่ทุกคนนะคะ แค่นี้นะคะ
ครับกราบขอบพระคุณท่านสิกขามาที่มากล่าวเปิดงานและให้โอวาทกับนักเรียนนะครับ รายการต่อไปเป็นพิธีการกราบขอขมาผู้ใหญ่ของนักเรียนชั้นม สาม ชั้นม หก ปวช ปีสาม และปวส นะครับ ถ้าท่านผู้ใหญ่มีคำอวยพรก็เชิญพูดกับลูกๆหลานๆได้เลยนะครับ ลำดับแรกก็จะเป็นม สาม ฝ่ายชายนะครับ ตามด้วยพี่ม หก ผู้ชาย พี่ปวช ปีสาม แล้วก็ปวส เชิญ เชิญมาทางนี้ได้เลยครับ น้องมสามก่อนเลยครับผม ทัดบุญมาเลย
คานเข่าไปเลยค่ะ
อ่าน้องเร็วครับ
น้องมีอะไรจะ ขอโทษ ครูรู้หรือผู้ใหญ่คนไหนนะคะ ก็ พูดได้นะคะ ทดสอบค่ะ
ต่อไปเป็นการแสดงของน้องม หนึ่ง นะครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยนะครับ
ขอบคุณที่คอยดูแลพวกผมครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่คอยช่วยเหลือทุกอย่าง
กินแป้ง
ที่ผ่านมาครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่อยากบอกว่าขอบคุณ
ก็เจริญธรรมพี่ๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ผ่านมานะคะ ที่ดูแลพวกน้องๆ น้องๆทำอะไรผิดก็ตักเตือนสั่งสอน ก็ ขอบคุณมากๆค่ะแค่นี้ค่ะ
ก็สำหรับเวลาวันเวลาที่ผ่านมาสำหรับที่รุ่นพี่ทำให้พวกหนูนะคะ พวกหนูรู้สึกภูมิใจมากค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ก็ถ้าทำไม่ดีหรือทำให้พวกพี่เสียใจหรือทำให้พวกพี่หนักใจ พวกหนูก็ขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ ต้องขอโทษไว้ด้วย พวกหนูอาจจะทำตัวไม่ดีเกเรไม่เชื่อฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอโทษสำหรับสิ่งที่ผ่านมาที่พวกหนูทำไม่ดีค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย จะลืม
เชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องๆม สอง หน่อยครับ
ขอกราบนมัสการท่านสมณะสิกขมาศ เจริญธรรมครูและผู้ใหญ่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้มสองก็จะมาร้องเพลงให้พี่ๆทุกคนที่จะจบไปนะคะ เพลงมีชื่อว่าฉันจะมีเธออยู่ค่ะ
ในวันหนึ่งก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก ในเวลาที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน ดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงัน ให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรานั้นมีต่อกัน วันและคืนจะเวียนหมุนไป แต่ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ และจะคิดถึงเธอเสมอ
ครับผมก็เป็นตัวแทนของม สองครับ ก็ ผมอยากจะบอกพี่ๆว่า เพลงที่ร้องมา กันมาจากใจจริงครับ ส่งไปถึงพวกพี่ๆให้โชคดีนะครับ
ตอนนี้การแสดงของน้องๆม สาม ก็ กำลังจะ เริ่มขึ้นนะคะ
ไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไหร่ ถ้าหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ
ก็สำหรับผมนะครับ ตัวแทนหัวหน้าห้องชั้นม สาม นะครับ ก็ขอให้พวกพี่ม หก นะครับ มีความสุขนะครับ จบแล้วก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมน้องๆบ้างนะครับ ก็ มีประมาณนี้แหละครับ
ขอโอกาสครับ ขอกราบนมัสการท่านสมณะ สิกขมาศทุกท่านครับ เจริญธรรมคุณลูกผู้ใหญ่ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนครับ
พี่ก็ ขอ ใน โอกาสที่น้องอยู่มาถึงสามปีแล้ว พี่ก็ มีคำถามนะคะ อยากจะถามน้องๆแต่ละคน ว่า น้องเจจะจบแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ จะจบมสามแล้ว
ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรมากครับ
สบายสบายใช่ไหมคะ
ครับ
ชิวๆแล้วน้องเจจบมสามแล้วน้องเจจะตอบตอบที่นี่ไหมคะ
ครับ
จะต่ออะไรคะ
เออปวชครับ
โอ้อนาคตนะคะ
น้องน้องจะต่อปวชอะไรครับ เลือกยัง
ก็กับกับพี่ฟิล์มอะครับ
เออ ที่ผ่านมา เจอปัญหาอุปสรรค มาก็เยอะนะคะ พี่อยากรู้ว่าน้องเจมี ไหวพริบในการแก้ปัญหา ที่เข้ามาในชีวิตยังไงคะ
ถ้าเป็นอุปสรรคที่ มัน ตัวเอง แก้ปัญหาไม่ได้ผมก็ต้อง ปรึกษาเพื่อนให้เพื่อนช่วยปลอบใจ ไม่งั้นก็ ปรึกษา แม่ครับ
อ๋อค่ะ มีอะไรจะบอกสมณะสิกขมาศครูไหมคะ
อืมก็ ขอบคุณครับทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็ขอขอบคุณครับ ก็ ขอบคุณที่ดูแลมาจนถึง วันนี้ครับ ก็มีแค่นี้ครับ
สาธุ
สาธุครับ
น้องคิดว่าน้องจบจากที่นี่ไปแล้วน้องจะต่อที่นี่หรือจะไปต่อข้างนอกครับ
อยู่นี่ครับ
อยู่นี่นะครับ ต่ออะไรครับ
ปวชครับ
ปวชอะไรครับ
เอาไม้เข้าปากหน่อย
ปวชยานยนต์ครับ
ยานยนต์นะครับ
ก็ภูมิใจครับที่ได้จบม สาม ก็ไม่ได้คิดว่าจะจบครับหลายครั้งมันก็มีอุปสรรคเข้ามา เช่นเรื่องเพื่อนนะครับมหนึ่งผมก็เข้ากับเพื่อนไม่ค่อยได้ พอมสามเราก็ เริ่มเข้าได้ ยิ่งเพื่อนจะออกก็ไม่อยากให้ออก แต่ก็ ห้ามไม่ห้ามไม่ได้ครับ อยากฝากว่าดอกไม้ที่ผลิบานนะครับมันไม่สามารถผลิบานได้ไปตลอดไป มันก็ต้องเหี่ยว เช่นเดียวกันกับโอกาสครับ โอกาสที่นี่ดีๆ มีมากก็ ควรเก็บไว้ ควรรีบไขว่คว้าไว้ ไม่งั้นก็จะ เป็นคนที่ ไร้ค่าไปทุกวันนะครับ
ค่ะก็ ทานบุญอยู่วัดมากี่ปีแล้วคะ
เออ หกเจ็ดปีมั้งครับ
ในระยะเวลาที่อยู่วัด สอนอะไรทานบุญบ้างคะ
ก็ สอนหลายอย่างครับ ก็มี สัมมาคารวะ การรับผิดชอบงานตรงต่อเวลา แล้วก็ ต้อง ต้องเห็นใจคนอื่นบ้างครับ
ที่ผ่านมาเคยท้อจนรู้สึกอยากออกไหมคะ
ก็เคยอยู่ครับ
ทานบุญโอ้อยู่วัดอยู่แล้วเนาะ จะต่ออะไรหรอ
ต่อต่อสื่อครับ
อ๋อค่ะ แล้ว มีอะไรอยากฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆครูรุสมณะสิกขมาศไหมคะ
ก็ขอขอบคุณครูรุนะครับ ถึงผมจะไม่ค่อยเข้าห้องเรียนเท่าไหร่ครับ <laughs> ก็ ทนทนเอาก็ได้ครับ มันผ่านไปแล้ว
ผมจะทำให้มันดีขึ้นใช่ไหมคะ
ก็จะพยายามให้มันดีกว่านี้
ค่ะ
ก็น้องไบร์ทจะอยู่ต่อที่นี่ไหมครับ
อยู่ต่อครับ
ต่อสื่อเหมือนทานบุญไหม
สายสามัญนี่แหละครับ
อ๋อสายสามัญนะ
แต่อยู่สื่ออยู่ครับ
ที่ผ่านมาน้องโอม เคยรู้สึกแบบอยากออกไหมคะ
ก็มีเป็นบางครั้งครับ
แล้วอะไรทำให้น้องโอม อยู่มาจนถึงวันนี้ได้คะ
ก็เพื่อนทุกคนครับ
มีอะไรจะบอกเพื่อนไหมคะ
ครับ เพื่อนที่อยู่ต่อก็สู้ต่อไปนะครับ ส่วนคนที่จะออกก็มาหาเพื่อนอยู่ข้างในวัดบ่อยๆด้วยนะครับ
ขอโทษในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำผิดไปครับ ก็ผมรู้ครับว่าผมทำให้ครุสมณะ หนักใจบ้างครับ ก็ขอโทษหน้าที่ตรงนี้ด้วยครับ ผมก็จะทำให้ดีครับ เชื่อฟังครุสมณะครับ ก็ ให้เพื่อนๆน้องๆพี่ๆมีความสุขครับ ก็ ผมก็ไม่มีอะไรฝากมากครับ ก็มีประมาณนี้ครับ
ขอบคุณน้องเหนือค่ะ
ก็ ขอโทษครับที่ บางครั้งก็ ไม่เชื่อฟังบ้างครับ แล้วก็ขอบคุณที่ เหน็ดเหนื่อยเอาภาระ เพื่อนๆม สาม ครับ แค่นี้ครับ
ค่ะก็ถ้าเป็นใน เกี่ยวกับโรงเรียนแบบกิจกรรมอย่างนี้ก็เป็นการแสดงออกค่ะให้กล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วก็ถ้าการอยู่กับคนก็คือให้ฝึกอดทนค่ะเพราะว่า หนูก็เป็นคนที่เอาแต่ใจอยู่แล้วเมื่อก่อนนะคะพอเข้ามาก็ต้องแบบหัดยอมคนอื่นค่ะ
ค่ะ
น้องฟ้าก็จะออกไปแล้วใช่ไหมครับ ไปเรียนข้างนอกน้องมีอะไรจะบอกที่นี่ไหม มีอะไรจะฝากไว้ที่นี่ไหม
มีอะไรจะขอโทษหรือขอบคุณครูรุสัมมนาสิกขมาศหรือโรงเรียนที่ ให้เราอยู่มาจนถึงวันนี้ไหมคะ
ก็อยากขอบคุณทุกท่านและก็ทุกๆคนค่ะที่แบบคอยเตือนคอยด่าแล้วก็แบบ คือซ้ำเติมอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันทำให้เราแบบ เข้มแข็งขึ้น ค่ะก็อยากจะขอบคุณในจุดนี้แล้วก็ ใครที่อยู่ต่อก็ตั้งใจค่ะเพราะว่าคือสามปีที่หนูอยู่มามันก็แค่สามปีมันก็ได้เยอะมากค่ะได้อะไรหลายอย่าง
น้องบาวครับ น้อง อ่าคำถามนี้เลย น้อง จบมสามแล้วจะอยู่ต่อที่นี่ไหม
ก็ต้องลุ้นอยู่อะค่ะ
ต้องอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าบาวอยู่ต่อเนี่ย
บาวอยู่คนเดียวด้วยอ่ะผู้หญิงอ่ะ บาวรู้สึกยังไงบ้าเบไหม คิดว่า
ก็ว้าเหวอยู่ค่ะ ไม่มีเพื่อน
เออเทิร์นเอาเนาะ
ค่ะ
แค่สามปีเองใช่ไหม บาวอยู่วัดมากี่ปีแล้วคะ
ก็ห้าหกปีแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณสมณสิกขมาศแล้วก็ครูรู้ด้วยนะคะ ที่ทำให้หนูเป็นคนดีจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อ๋อ อ่ะอยากจะฝากอะไรกับน้องฟ้าไหม เพื่อนจะไปแล้ว
เพื่อนไม่อยู่แล้วอ่ะ
เหลือแค่สองคนตรงเนี้ย
ก็ให้สู้ต่อไปค่ะ
อ่ะมองมองหน้ากันหน่อยมองหน้ากันหน่อย <laughs>
ยิ้มให้กันหน่อยมองหน้ากัน ยิ้มให้กันหน่อย อ่า น้อง